อันนี้เป็นประเด็นที่ถือว่าสะเทือนโลกมากนะครับ จริงๆ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าประวัติศาสตร์ได้หรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก หก ปีที่แล้ว ก็คือประมาณเดือนเมษายนของปี สองพันสิบหก นั่นแหละครับ สาเหตุเพราะว่ามีชื่อของบริษัทขนาดใหญ่ นักการเมืองคนที่รวยมหาศาลนะครับ ของประเทศพัฒนาหลายๆประเทศเลย เครือข่ายของญาติผู้นำทางการเมืองประมาณ แปดสิบ ประเทศนะครับ ถูกพาดพิงว่ามีชื่อครับ อยู่ในเอกสารชุดหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า Panama Paper ครับสำหรับเอกสารนี้นะครับ เป็นเอกสารที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมาก สิบเอ็ด ล้านกว่าแผ่น เทียบเป็นความจุดิจิทัลนะครับ ก็คือ สองจุดหก เทราไบต์ ครอบคลุมกรอบเวลาประมาณ ห้า ทศวรรษ ตั้งแต่ทศวรรษที่ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ สองพัน สองพันสิบ ด้วยกัน จนกระทั่งถึงปี สองพันสิบหก นี่แหละครับ เอกสารเหล่านั้นมันสะเทือนโลกอย่างไร เพราะเป็นเอกสารที่มีการเปิดเผยนะครับว่าผู้ที่มีเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทข้ามชาติก็ดี คนรวยมหาศาล นักการเมืองบุคคลสาธารณะที่จริงๆแล้วเนี่ยดูเผินๆไม่น่าเชื่อว่าจะมีเงินมากขนาดนั้นนะครับ จู่ๆโผล่มาปรากฏอยู่บนเอกสารเหล่านี้ว่ามีทรัพย์สินมากมายนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ครับในประเทศที่หลายคนเรียกว่าเป็น TaxHaven หรือว่าหลุมหลบภัยทางภาษีนะครับ โดยที่ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการชำระภาษีในประเทศต้นทางที่ตัวเองหาเงินมาได้ โดยที่กลไกในการที่จะหลีกเลี่ยงการสำแดงภาษีในประเทศต้นทางของตัวเอง ก็ใช้วิธีง่ายๆครับ คือการตั้งบริษัทที่เป็นนอมินีฟอกเงินที่บางครั้งอาจจะไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมีที่มาอย่างไรนะครับ ซึ่งหลายๆกรณีไม่ได้บอกทุกกรณีนะครับ หลายๆกรณีทำให้สังคมตั้งข้อสังเกตว่าเงินที่บุคคลเหล่านั้นบริษัทเหล่านั้นได้มามันถูกกฎหมายหรือเปล่า Wealth History ประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องความมั่งคั่งและเบื้องลึกเบื้องหลังในแวดวงเศรษฐกิจการลงทุนให้รู้ลึกรู้รอบเข้าใจไปกว่าที่เคยเข้าใจมาก่อน สวัสดีครับ ผมวิทย์ สิทธิเวคิน และนี่คือ Wealth History เอกสารบรรลือโลกชุดนี้เราคุ้นเคยกันดีมีชื่อว่า Panama Papers ครับ จุดเริ่มต้นมันเกิดมาจากการที่มนุษย์นิรนามคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าจอห์นโด เวลาที่ฝรั่งจะทำอะไรแล้วไม่อยากใช้ชื่อจะใช้ชื่อนี้แหละครับ จอห์นโด จะได้ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ จอห์นโดส่งเอกสารชุดนี้ไปยังนักข่าวของหนังสือพิมพ์เยอรมันที่มีชื่อว่าซึดดอยเชอร์ไซตุง โดยที่ส่งไปที่นักข่าวที่มีชื่อว่าบาสเตียนโอเบอร์ไมเออร์ โดยจอห์นโดบอกว่าตัวเขานั้นเห็นความไม่เท่าเทียมกันของโลกใบนี้ และไม่อาจที่จะทนต่อสิ่งเหล่านี้ได้อีกต่อไป ก็เลยเปิดเผยเอาเอกสารของบริษัทที่ปรึกษากฎหมายที่จดทะเบียนในปานามาเป็นประเทศเล็กๆในอเมริกากลาง บริษัทนี้มีชื่อว่า Mossack Fonseca ซึ่งเป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญครับในการตั้งบริษัทที่เรียกว่าบริษัทเปลือกหอย ที่มีลักษณะเป็น offshore ก็มีความหมายว่าเป็นบริษัทนอมินีนี่แหละครับ แล้วก็ถูกตั้งเอาไว้นอกประเทศของคนที่เอาเงินนั้นมาใส่เอาไว้ในบัญชีของตัวเอง พูดง่ายๆเป็นประเทศที่ไม่ใช่บัญชีต้นทางของเจ้าของเงินได้นี่แหละครับ เอกสารทั้งหมดระบุถึงบริษัทในลักษณะนี้นะครับ ก็คือบริษัทนอมินีทั้งหมด สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บริษัทนะครับโดยมีบริษัทที่ปรึกษากฎหมายแห่งนี้นะครับเป็นบริษัทที่ทำหน้าที่เป็นคนกลาง สำหรับบริษัทนี้ Mossack Fonseca ครับเป็นบริษัทที่ก่อตั้งโดยเยอร์เกน มอสซักเป็นชาวเยอรมันครับที่ครอบครัวของเขาเนี่ยอพยพไปตั้งรกรากที่ปานามาอเมริกากลางหลังสงครามโลกครั้งที่สองส่วนอีกคนนึงครับมีชื่อว่ารามอนฟอนเซกาเป็นนักกฎหมายชาวปานามาทั้งสองคนร่วมกันตั้งบริษัทนี้โดยที่พวกเขายืนยันนะครับว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายแม้แต่น้อยเลย แต่ก่อนที่จะไปปานามาเราเข้าใจกันก่อนนะครับว่าประเทศที่บริษัทนอมินีเหล่านี้พองถ่ายเงินเอาไว้เนี่ยมีประเทศอะไรบ้างที่เขาเรียกกันว่า TaxHaven ครับ Bahamas Bermuda British Virgin Islands Cayman Islands Guernsey Gibraltar ฮ่องกง ไอร์แลนด์ Isle of Man Jersey นอกจากนี้ยังมีประเทศที่เราอาจจะคุ้นชื่อเช่นคูเวต ลักเซมเบิร์ก มาเก๊า มอลตา มอริเชียส ปานามา และกาตาร์ที่เขาเรียกกันว่า Tax Havens และจะพบนะครับว่ามีหลายประเทศเลยที่เป็นอดีตอาณานิคมของอังกฤษบางประเทศยังใช้ธงที่มี Union Jack อยู่เลยนะครับ กลับมาดูใจความของตัวเอกสารปานามานี้กันก่อนนะครับโดยความที่ใจความของมันเป็นการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวข้องว่ามีหลายกรณีย้ำไม่ใช่ทุกกรณีนะครับหลายกรณีเกี่ยวข้องกับการหลบเลี่ยงภาษี รวมถึงการฟอกเงินรวมถึงการละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศและชื่อของบริษัทรวมถึงบุคคลที่มีชื่ออยู่ในเอกสารเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคคลที่สามารถสะเทือนโลกได้ด้วยนะครับสิ่งนี้เองทำให้คนที่รับข้อมูลครับก็คือบาสเตียนโอเบอร์ไมเออร์ซึ่งเป็นนักข่าวของซุดดอยเชอร์ไซตุ้งเนี่ยตาลุกวาวขณะเดียวกันด้วยความที่ชื่อบริษัทปรากฏในเอกสารนั้นมีมากมายครอบคลุมไปแปดสิบประเทศทั่วโลกครับ ทำให้ซุดดอยเชอร์ไซตุ้งแต่เพียงลำพังไม่สามารถจะตรวจสอบได้ จึงได้มีการส่งเอกสารชุดนี้ครับให้กับเครือข่ายนักข่าวที่ทำหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนในระดับโลกที่มีสมาชิกมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดองค์กรในแปดสิบประเทศองค์กรนี้มีชื่อว่า ไอ ซี ไอ เจ International Consortium of Investigative Journalists Investigative Journalist ชื่อชัดเจนอยู่แล้วครับเป็นกลุ่มนักข่าวที่สืบสวนสอบสวนซอกแซกและสามารถสืบค้นไปได้ลึกถึงเนื้อในเลย ทีนี้แบ่งกลุ่มลักษณะพฤติการของบริษัทกับบุคคลที่มีชื่อปรากฏนะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทครับประเภทที่หนึ่งเลยคือการเลี่ยงภาษีจากประเทศต้นทางพูดง่ายเงินได้หามาในประเทศหนึ่งแต่ว่ามีอัตราภาษีค่อนข้างสูงนะครับเช่นกรณีของยุโรปสหรัฐก็โยกย้ายเงินผลกำไรเหล่านี้ไปยังบริษัท Shell Companies หรือบริษัทเปลือกหอยเราเทียบง่ายๆก็คือบริษัทนอมินีแล้วครับที่มีลักษณะเป็นบริษัทตั้งอยู่นอกประเทศต้นทางและเป็นประเทศที่เป็น Tax Havens ดังที่ไล่เลียงมาเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นบริษัทนอกประเทศต้นทางหรือ Offshore เพื่อที่เงินได้เหล่านี้จะได้เสียภาษีที่ต่ำกว่าอัตราภาษีของประเทศต้นทางซึ่งสิ่งนี้ต้องบอกกันนะครับไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย ถ้าจะเรียกกันให้น่ารักหน่อยนึงเขาเรียกว่ามีความพยายามในการประหยัดภาษีด้วยการบริหารภาษีจากกฎเกณฑ์ที่มีอยู่และช่องโหว่ที่มีอยู่ แต่ขณะเดียวกันครับทำให้สังคมมององค์กรเหล่านี้ครับว่าพยายามประหยัดภาษีหรือมองให้น่าเกลียดก็คือเลี่ยงภาษีในประเทศแหล่งรายได้แหล่งเงินได้ของตัวเอง ซึ่งก็กลายมาเป็นประเด็นทางจริยธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของความพยายามในการลดความไม่เท่าเทียมของคนในแต่ละสังคมแต่นอกเหนือไปจากนี้ครับทำให้สาธารณชนได้ทราบถึงความมั่งคั่งของคนจำนวนมากมายรวมถึงบริษัทเหล่านั้นว่าจริงๆแล้วพวกเขามั่งคั่งขนาดไหนหลายคนตกตะลึงมากไม่เคยเชื่อเลยว่าคนคนนี้บริษัทนี้จะมีเงินได้เยอะขนาดนี้ อีกประเภทหนึ่งครับคือองค์กรหรือบุคคลที่ใช้วิธีนี้เพื่อถ่ายทอดเงินได้ที่ไม่มีที่มาของพวกเขาเช่นการฟอกเงินและไม่สามารถเก็บเอาไว้ในบัญชีอื่นๆได้จึงจำเป็นที่จะต้องใส่เงินพวกนี้เข้าไปเก็บเอาไว้ในบริษัทเปลือกหอยหรือ offshore หากเป็นการกระทำเข้าข่ายนี้เรียกว่าผิดกฎหมาย ในเอกสารชุดของมอสซักฟอนเซกานี้ครอบคลุมเวลายาวนานนะครับกว่า ห้า ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสิบหก นะครับมีความหมายว่ามันยาวนานชื่อบริษัทและบุคคลที่เกี่ยวข้องจึงมีจำนวนมากมาย เราดูกันบ้างนะครับว่ามีใครกันบ้างครับเช่นคาลิฟะบินซาเยดอัลนายานซึ่งเป็นประธานาธิบดีของ ยู เอ อี นอกจากนี้เปโตรโปโรเชนโกนะครับอดีตผู้นำของยูเครนนะครับนอกจากนี้ยังมีอดีตนายกรัฐมนตรีของไอซ์แลนด์ครับซิกมุนดัวดาวิโอกุนลักซันซึ่งคนหลังครับประเทศสแกนดิเนเวียเองหลายคนอาจจะทราบนะครับว่าเป็นประเทศที่มีมาตรฐานจริยธรรมสูงเมื่อสาธารณชนพบว่าตัวเขาก็คือกุนลักซันและภรรยามีเงินอยู่ในธนาคาร offshore ที่เป็นลักษณะ TaxHaven และไม่สามารถอธิบายได้ว่าเงินพวกนั้นเขาได้มาจากไหนและทำไมจึงไปอยู่ที่บริษัท offshore จึงทำให้เขาต้องพิจารณาตัวเองลาออกในที่สุดครับนอกจากนี้ยังมีอดีตผู้นำอาร์เจนตินามาริซิโอ มาครีแต่ว่านอกเหนือไปจากวงการเมืองนะครับยังมีประธานสหพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้นะครับของก็คือคอนเมบอลที่มีชื่อเอลเจนิโอ ฟิกูเรโดนะครับก็เป็นประธานของสหพันธ์ฟุตบอลอุรุกวัยด้วยหรือแม้กระทั่งนโปเลียนลูกหนังอดีตฮีโร่ลูกหนังตลอดกาลมิเชล พลาตินีสมัยที่เป็นประธานของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่า ยูเอฟ่ารวมอยู่ด้วย ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ตอกย้ำนะครับความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า data journalism นะครับแล้วก็ leaktivism ก็คือเรื่องของการที่มีข้อมูลหลั่งไหลออกมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์ก็คือ WikiLeaks ของ Julian Assange กรณีของ Edward Snowden ซึ่งทำให้ข้อมูลซึ่งครั้งหนึ่งไม่เคยเป็นที่รับรู้ของสาธารณชนหลุดลอดออกมาจนกระทั่งอยู่ในความสนใจของสาธารณชนได้นะครับแน่นอนครับผลโดยตรงบางครั้งนำไปสู่กรณีที่มีการดำเนินคดีได้เช่นกรณีของยานมาเซลักนักธุรกิจชาวออสเตรียครับผู้อื้อฉาวกับบริษัทเทคที่มีชื่อว่า Wirecard ซึ่งสถานการณ์นี้ทำให้มีการเดินหน้าเข้าไปนะครับสู่การดำเนินคดีในข้อมูลการฉ้อโกงกันด้วย แต่ว่าหลายกรณีเป็นการเปิดเผยข้อมูลถึงการบริหารจัดการภาษีของบุคคลและองค์กรต่างๆ และนี่ครับในเมื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่งคั่ง เรื่องนี้จึงเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่แฟนๆของรายการ Wealth History นั้นน่าที่จะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะทุกอย่างมีที่มาที่ไปเสมอครับ
พี่วิทย์คะแล้วกระบวนการดำเนินการในกรณีที่มันเจอการฟอกเงินนะคะของแต่ละประเทศอะค่ะเขาทำยังไงอะคะ
ข้อมูลโดยปกติอย่างที่บอกนะครับ พอได้ข้อมูลเหล่านี้มา ข้อมูลเหล่านี้อยู่ในรูปที่เขาเรียกกันว่า data readable กล่าวคือไม่ได้อยู่ในรูป พี ดี เอฟ นะครับ สามารถกดออกมาปั๊บแล้วจะได้ดูว่าบริษัทนี้อยู่ที่ไหน จากนั้นในแต่ละพื้นที่ก็จะเข้าไปดู อย่างที่บอกถ้าเป็นลักษณะการบริหารภาษี โยกย้ายเงินได้ไปสู่ประเทศที่มีภาษีต่ำกว่า อันนี้ถือว่าเป็นไปตามกฎหมายไม่ผิดกฎหมาย แต่ในกรณีของยานมาซาเล็กครับ เมื่อรู้ทันทีเห็นเงินเป็นที่เรียบร้อย ไม่สามารถอธิบายที่มาของเงินได้ และถูกนำยักย้ายจากออสเตรียและจากยุโรปไปยังประเทศอื่น ก็จึงทำให้รัฐบาลของประเทศต่างๆ ที่มีอำนาจสามารถนำเอาข้อมูลนี้ใช้เรื่องกฎหมายฟอกเงินไปบังคับคดีต่อไปได้ครับ